สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้เลาะหยังหรอกจ้ะพี่น้อง บ่ได้เลาะโคกเลาะป่าหรอกจ้ะช่วงนี้ นอกจากว่ามันร้อนจ้ะฝนตกเอ้ยแดดออกเนาะจ้ะเนาะ เลาะมาตำบักหุ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องช่วงถึงเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ ตามไปเบิ่งไปชมเลยจ้ะพี่น้อง ว่าสูตรแม่น้องหนุงหนิงพาเลาะสิใส่หยังเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ รับแรก พริกนี่แหละจ้ะกับกระเทียม ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สิมาตำพริกกระเทียมก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตำพริกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นับต่อไปนะจ๊ะเนาะ อันนี้ น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ตอนลงไปน้ำนะจ๊ะเนาะเพื่อสิได้สีก ตอนเนาะจ๊ะเนาะ ตามด้วยน้ำมะนาวจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ ส่งเที่ยง อากาศร้อนกิน ตำส้มเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลายจ้ะ ปรุงก่อนนะคะเนาะ แล้วก็ปรุงอันนี้ใส่น้ำปลาร้าขวดเนาะค่ะเนาะ ช้อนหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ เหลืออีกนิดหนึ่งใส่ให้หมดเลย อ่ะใส่สองช้อนให้หมดเลยจ้ะ ก็ตามด้วยผงชูรสจ้า ว้าว คือหลายแท้ช้อนเดียวไม่พอ อ่ะช้อนครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะเนาะลงหน่อยจ้า บ่หน่อยละใส่หลายเลยแหละจ้ะ ก็ใส่น้ำปลาจ้า เข้มบ่บัดทีนี้ ก็สิมาหยวกก่อนนะจ๊ะเนาะ ชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้อง โอเคจ้ะ ใส่ได้แล้วจ้ะ ทีนี้เราก็สิมาเอามะกอลงแล้วจ้ะเนาะ ก็คือมะกอก็คือมะหุ่งนะคะ ทำกินช่วงเที่ยงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มะเขือเทศลงไปเลย เราก็มาหยวกหยวกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ต่อไปนะคะนะ ก็คือหอยจ้า หอยจุ๊บนี่แหละค่ะ นี่ไข่วางไว้ก่อนเนาะ ไข่ก็ต้มสุกแล้วมาปอกกะเละหมดเลยจ้ะพี่น้อง กินแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินเจ้าของนี่แหละจ้ะพี่น้องบ่ได้หรูหราอิหยังหรอกเนาะ ทำง่ายๆจ้า หยอกต่อเนาะจ้ะเนาะ ชิมมันก็ได้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จะเอาลงเลยเนาะจ้ะเนาะ ว้าวนี่จ้า สูตรของแม่น้องนุ้งนิ้งเนาะจ้ะเนาะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีแหนมด้วยนะคะ แหนมก็กินกับส้มตำนะคะเนาะ อร่อยจ้า มาด้วยจ้า กินตำสมน้องหนุงหนิงพาเลาะจ้า นี่จ้า สำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนีเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะ ช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เนาะจ้าเนาะ นี่ก็คลิปส้มตำเนาะจ้าเนาะยามเที่ยงๆเนาะค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ